ขอสวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว FC ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอเชิญท่านรับชม การ บูรณะหลังคาศาลาการประเรียนของวัดบึงบ้านสวนนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ได้รับข้อมูลจากทางคณะกรรมการของเรานั้น ทางด้านสันบนนั้น ก็ มีรอยร้าวนะครับ ก็ทาสี ประสานรอยร้าวนะครับเพราะว่าสีไม่ใช่สีธรรมดา นะ ก็คงจะอยู่คงทนนะท่านผู้ชมนะก็คงจะอยู่คงทน ก็คือสีประสานรอยร้าวเราเลยเนี่ยพี่น้องนะ ได้ทำการ ทาอยู่ที่ด้านทิศตะวันตกนะครับ นี่ก็จะให้มีให้ช่างได้ชมกัน เดี๋ยวหลังจากเสร็จข้างนี้แล้วก็เราจะไปถ่ายทำที่ด้านข้าง ด้านทิศเหนือของ ศาลาการประเรียนของวัดบึงบ้านสวนนะพี่น้องนะ ทีนี้ก็เราติดตามมาถ่ายทำกันทั้งวัน ตั้งแต่ เมื่อเช้านะครับตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ ตั้งแต่เมื่อเช้านี้เราก็ เดินการ ซึ่งการถ่ายทำ ช่วงนี้ช่างกำลังทาสีประสานรอยร้าวนะครับเพราะว่าทางด้านบนสันศาลานั้นก็ ช่างเขาถ่ายรูปลงมาแล้วก็ปรากฏว่า มีรอยร้าว อยู่ทางด้านบน นี้ก็เลยทำการทาสีประสานรอยร้าวนะครับ การทาสีประสานรอยร้าวที่ บนสันศาลาของวัดบึงบ้านสวนนี้นะครับ ประสานรอยร้าวให้ แล้วเสร็จ นะครับ ก็ช่วงนี้ก็กำลังทำการโปะ ผ้าสีดำแล้วก็จากนั้นแล้วก็จะทำการยัดซิลิโคนนะครับจะทำการยัดซิลิโคนอีกครั้งหนึ่ง คือได้จะดำเนินการ ทำการขัดทางด้านนู้นอีกครั้งหนึ่ง ช่วงนี้ก็การทำการ ทาสีประสานรอยร้าวนะครับ ถือว่าจะต้องให้ประสานนั้นเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะว่าปรากฏนั้นทางด้านบนทั้งสั้นสันศาลา ก็มี รอยร้าวขึ้นมานะครับ ก็เลยฝนตกลงมาฝนก็รั่วซึมลงมานะครับฝนก็รั่วซึม ก็มีน้ำไหล มาไปที่ในศาลาการประเรียนของวัดบึงนะครับ นะ มีน้ำไหลไปที่ ในศาลาการประเรียนของวัดบึงแล้วก็ น้ำฝนย้อยไปจางพัดลม แล้วก็เจอฝ้าได้รับ การเสียหายขึ้นมานะครับนะ ฝ้าเสียหาย แล้วก็พัดลมไหม้นะครับนะพัดลมไหม้ อีกหลายตัวทีเดียวนะครับ นี่ก็ ต้องอาศัยแรง ศรัทธาอาศัยแรงใบบุญของพี่น้องนะ ที่มีศรัทธาทั้งหลายนะครับตอนนี้ช่างก็ ดำเนินการทาสีประสานรอยร้าวนะครับทาสีประสานรอยร้าว ทาสีประสานรอยร้าวนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวก็จะมีการ ทางด้านนู้นก็จะมี การครั้งหนึ่งเราก็จะมีคลิปวิดีโอการทาครั้งหนึ่ง นะ การขัดนั้นก็จะไม่มีคลิปเพราะว่ามีข้างเดียวนะครับ นะ เดี๋ยวตอนเอาช่างลงแล้วก็ตอนช่างลงเราก็จะมีการถ่ายคลิปด้วยให้กับบรรดา พ่อแม่พี่น้องFC แล้วก็สาธุชน คนใจบุญทั้งหลาย ที่ได้ มารับชม ช่อง YouTube วัดบึงบ้านสวนนะครับFC ก็ถามบางท่านว่าทำไม หลังคาศาลาการเรียนของวัดบึงทำไม ก็มุงไปครั้งที่แล้วนะมันทำไมไม่รั่วอีกแล้วพี่น้องนะ เพราะว่าปรากฏสันทางด้านบนนะครับ พี่น้องนะ เป็นรอยร้าวนะพี่น้องนะ เพราะว่าปูนนี่ ใช้งานกันมานานเหมือนกันนะครับ เกือบตก40กว่าปีได้ศาลาหลังนี้พี่น้องนะศาลาหลังนี้ตก40กว่าปี ได้ นะก็เกิดรอยร้าวเนาะไปโทษช่างชุดก่อนไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุนะครับมันเกิดอุบัติเหตุได้ จริงๆแล้วก็ทำแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกัน นะ เมื่อพรรษาที่ผ่านมาพี่น้องนะ ก็มีฝนฟ้าคะนองมากมายนะครับฝนตก หลังคารั่วนะครับ ที่แรกก็ ช่างชุดก่อนเขามาทำเรียบร้อยเหมือนกันนะเขามาทำเรียบร้อย นะแต่ปรากฏว่า สันด้านกลางนะครับไอ้ตรงไอ้สายล่อฟ้านะครับ ปรากฏสันร้าวนะครับนะสันร้าวนี่ก็เลยทาสีประสาน นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับเอาสีประสานกับสัน นะประสานรอยร้าว เอาสีประสานรอยร้าวอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วหลังจากนั้นแล้วก็ หลังจากทารอยร้าวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวสำหรับหน้าฝนนี้เราก็ทำการทดสอบทดลองกันลุ้นดูว่า จะมีฝนรั่วอีกไหมนะจะมีการรั่วซึมไหม แต่ช่างชุดนี้เขารับประกันคุณภาพเลยว่า ถ้ารั่วอีกก็จะมาซ่อมให้ฟรี นะถ้ารั่วมาซ่อมให้ฟรี นะ เขามีการรับประกันหลายเดือนนะช่างก็รับประกันไว้ นะตอนนี้ช่างดำเนินการทาอยู่ นะ ช่างก็นั่งอยู่บนกระเช้านะพี่น้องนะ เห็นตัวเล็กๆนะครับพี่น้องนะแต่ลงมาได้ตัวอย่างใหญ่ นะ นี่ครับผมรีวิวให้ดูนะครับอันนี้เป็นสันนะพี่น้องนะนี่เป็นสันศาลา นะครั้งแรกนะมันร้าวนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวจะดึงมาใกล้ๆครับ เนี่ยสันมันร้าว นะ ตอนนี้ช่างก็ทาสีประสานรอยร้าวไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะ ทาสีประสานรอยร้าวไปที่เรียบร้อยแล้ว นะ แต่ว่า ทางเรา ก็ดำเนินการ แล้วได้ดำเนินการ นะครับ ตอนนี้กำลังทาสีประสานรอยร้าวอยู่นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวก็จะย้ายไปด้านนู้นนะพี่น้องนะเดี๋ยวจะย้ายไปด้าน ทิศเหนือเดี๋ยวจะย้ายไปด้านทิศเหนือ นะครับ นะตอนนี้ช่างก็จะดำเนินการ ลงจากศาลาการเปรียญที่แล้วนะพี่น้องนะ มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวก็จะมีการ ทาปูน นะครับ ทาปูนทับที่รอยดำๆนะตอนนี้ช่างกำลังจะลงมานะครับพี่น้องนะ ตอนนี้ทาสีประสานรอยร้าวนะครับ ตอนนี้ช่างจะลงมาก่อนนะพี่น้องนะช่างจะลงมาก่อน นะเปิดช่างจะลงมาก่อน นะ วันนี้ก็ ขอ ขอบพระคุณกับ พี่น้องเรา ชาว YouTube แล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ได้ ร่วมประสานงาน นะตอนนี้ช่างลงมาแล้วครับนะ ตอนนี้ ก็มีปั๊มสวิงนะครับนะมีมอเตอร์สวิง พี่น้องก็การจะติดต่อนะครับเคนะครับมาติดต่อผู้ประชาสัมพันธ์ได้นะครับพอผู้ประชาสัมพันธ์รับนำบัตร ช่างก็มาจากจังหวัดพิษณุโลก สำหรับเฉพาะเขตนี้ก็มาจากอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย ถ้ามีงานต้องการจะติดต่อเคนะครับ เพื่อไปยกสิ่งของยกของหนักของอะไรนะพี่น้องนะ มาประสานกับผู้ประชาสัมพันธ์ได้นะครับ กับช่อง YouTube วัดบึงบ้านสวนนะครับ นะ ตอนนี้ช่างลงมาแล้วครับนะ ขออนุโมทนาบุญนะครับพี่น้องนะ ตอนนี้ ช่างก็ได้ดำเนินการเสร็จแล้วนะครับนะทางด้านบน นะเดี๋ยวสักครู่ก็จะมี เดี๋ยวก็ต้องการโปะปูนโปะอะไรบ้างนะครับเป็นระยะระยะกันไป นะ เดี๋ยวก็จะไปทางด้าน ทิศเหนืออีกครั้งหนึ่งพี่น้องนะ ไปทางด้านทิศเหนือ นะครับ ไปทางด้านทิศเหนือ นะก็จะมีการลงกระดาษขาวดำบ้างอะไรบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็ เครนก็กำลัง ทำการจัดเก็บ สิ่งของต่างๆนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวสักครู่แล้วเครน จะได้ย้ายไปทางด้านทิศเหนืออีกนะครับ คือในการ ทาซิลิโคน แล้วก็ทาสีประสานรอยร้าว แต่สีนี่ไม่ใช่สีธรรมดาพี่น้องนะสีประสานรอยร้าว นะของ ศาลาการประเรียนของวัดบึงบ้านสวนเนี่ยพี่น้องนะที่วัดบึงบ้านสวนของเรา นะ เดี๋ยวสักครู่รถก็จะได้ รถเครนนะครับ จะได้ย้ายไปที่ด้านทิศเหนือ ของศาลาการประเรียนของวัดบึงบ้านสวนนะครับ นะ ครั้งที่แล้วนะท่านผู้ชมนะ การมุงหลังคาศาลาการประเรียนของวัดบึงนะครับ ทางวัดของเรานะหมดไป250,000 บาท 250,000 บาท นะช่างชุดที่แล้วบอกว่า คงไม่เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะเนาะนะเพราะว่าสันมันร้าวนะครับ ช่างก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้นะครับช่างชุดที่แล้วนะพี่น้องนะ ช่างชุดที่แล้วนะครับ เพราะมุงหลังคามุงอะไรครับหมดไป ทั้งหมด 250,000 บาทนะฮะ 250,000 บาท นะ หรือว่าประมาณ 200,000 กว่าๆแล้วพี่น้องที่ครั้งที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ตามรถไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตอนนี้รถกำลังจะเคลื่อน ออกทางด้านทิศใต้แล้วก็จะไปด้านทิศเหนืออีกครั้งหนึ่งนะครับ นะจะออกไปด้านทิศเหนืออีกครั้งหนึ่ง นะ เพื่อไปทำการยก คน ยกตัวช่างขึ้น นะยกช่างขึ้นไปทาสี ประสานรอยร้าว นะที่ บนหลังคาศาลาการประเรียนของวัดบึงด้านทิศเหนืออีกครั้งหนึ่ง นะนี่เราก็จะโปะสีดำด้วยพี่น้องนะเราจะโปะสีดำ นี่เราอุดเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะอุดเรียบร้อยแล้วนะ เป็นพลาสติกอย่างดีเลยครับพี่น้องนะ ติดแน่นอยู่นานคงทน นี่ก็เรียกว่าสีขาวดำนะพี่น้องนะ <laughs> วันนี้ก็ รถกำลังจะเคลื่อนออกนะครับรถกำลังจะเคลื่อนออก นะ วันนี้ทำกันประมาณวันหนึ่งเต็มๆเลยพี่น้องนะ ของศรีสำโรงขนส่งนะครับพี่น้องนะของศรีสำโรงขนส่ง นะ เดี๋ยวจะตามไปเรื่อยๆนะครับ รถก็จะถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ ทางด้าน ทิศเหนืออีกนะครับ เดี๋ยวก็จะไปทางด้านทิศเหนืออีก เดี๋ยวทางช่างของเรานั้นก็จะขึ้นทางด้านนู้นอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับ ช่างก็จะขึ้นทางด้านนู้นอีก เพราะว่าทางด้านทิศเหนือนั้นก็ ยังไม่เสร็จ ทางด้านทิศใต้นั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทางด้านทิศใต้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะแต่ว่าทาง ด้านทิศเหนือนี่ยัง เดี๋ยวช่างเขาจะได้ไป ดำเนินการทำนะครับ อัดวิดีโอ ตอนนี้ครับจะขออนุญาตซูมมาใกล้ๆนะครับ นะ เบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยครับพี่น้องนะเบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยครับ 065476617นะครับพี่น้องนะ โทรติดต่อรถเคนได้นะครับนะ ขอย้ำนิดนึงครับ065นะ0656476617นะครับพี่น้องนะ ติดต่อได้นะครับนะรถเคนจากศรีสำโรง สำหรับช่วงนี้รถเคนก็กำลังจะเคลื่อนไปเรื่อยๆเลยท่านผู้ชม นะ จะเคลื่อนไปเรื่อยๆ ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วก็ให้กับพี่ๆน้องๆชาว FC ได้ทุกท่านได้ รับชมกัน ว่าที่วัดบึงของเรานั้นก็มีการ ซ่อมสันศาลานะพี่น้องนะเขาเรียกว่าสันกลาง นะเราก็ตามรถเคนไปเรื่อยๆนะครับ นะซ่อมสันศาลา คือ ศาลาการเปรียญของวัดบึงบ้านสวนนะพี่น้องนะ แล้วเราก็อนุญาตให้ รีวิวในบริเวณวัด ให้กับพี่น้องเราชาว FC ถ้าเสร็จคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ครับ ตอนนี้ก็จะตามไปด้านนู้นนะครับตามรถไป ไปเรื่อยๆนะครับ ตามรถไป เดี๋ยวก็รถจะต้องเข้าไปด้านในอีกนะครับรถเข็นต้องเข้าไปด้านในอีก นะ รถก็เข้าไปด้านใน สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวได้พบกันใหม่คลิปหน้า กับช่อง YouTube วัดบึงบ้านสวน นะครับช่อง YouTube วัดบึงบ้านสวน นะ โดยช่อง YouTube วัดบึงบ้านสวน นะ ก็เดินมาประสานงานกัน ให้ ทางรถเครนนั้นก็ได้ทำการยก กับตัวช่างได้ขึ้น ดำเนินการ ซ่อมสันตลา ของวัดบึงบ้านสวนนะครับสันตลาครับเรียน ทางด้านสันตลาทางสันกลางนะพี่น้องว่าเพราะว่าสันกลางนั้นมันล้าวพี่น้องนะ ทางสันกลางมันล้าวนะครับ แล้วก็ ก็เลยต้องทำการ ทาสีประสานรอยร้าวนะครับนะทาสีประสาน สารรอยร้าวขออนุญาตรีวิวรถเครนคันนี้นะครับ จะได้จบตรงรถเครนเลยนะครับพี่น้องนะจะจบตรงรถเครนได้พบกันใหม่คลิปหน้า ถึงมาใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ก็จะจบตรงรถเครนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับจาก ช่อง YouTube วัดบึงบ้านสวนนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดให้กำลังใจกับช่องวัดบึงบ้านสวนนะครับสวัสดีครับ